เก็บภาพบรรยากาศที่สวยงามมาฝากพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ภาพที่สวยๆ เป็นภาพวิวทิวทัศน์เนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็น นี่นะคะพี่น้อง นะคะ ภาพสวยๆมาฝาก เมื่อฝนก็มาแล้ว มากับฝนเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เข้าบ้านนะคะ หลังเลิกงานพ้อกันยามมื้อแลง ส่ำนี้คุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ลางมื้อก็มาเร็วลางมื้อก็มาช้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อใดบ่ได้มาก็คือฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาภาพบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่น้องเราเนาะค่ะ นะคะ แต่ว่านี่ก็ภาพมันก็บรรยากาศก็อยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ข้าวกำลังออกรวงเนาะค่ะพี่น้องนี่ นี่ก็ฮวงข้าวเนาะค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้าวกำลังถอกว่าซั้นเนาะ นี่นะคะ ข้าวกำลังถอก นี่มีแต่ฮวงใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวกำลังถอกกำลังงามเนาะค่ะพี่น้อง กำลังถอกกำลังออกรวง กำลังสอดเนาะค่ะ บ้านเราก็ว่าข้าวกำลังสอดเนาะค่ะพี่น้อง กำลัง กำลังสอดกำลังออกรวงเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ข้าวเริ่มถอกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่ว่า สวยงามอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง มาฝากพี่น้องเนาะค่ะ นะคะ เป็นภาพที่สวยอีหลีพี่น้อง ข้าวฮวงข้าวมีแต่ฮวงใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวกำลังมีแต่ฮวงใหญ่ๆกำลังถอกกำลังสอด ข้าวกำลังสอดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาภาพนี้บรรยากาศนี้มาฝากพี่น้อง เป็นภาพที่สวยอีหลีเนาะค่ะ บรรยากาศ อยู่บ้านผู้ใดไปเฮ็ดงานก็อยู่กับป่าคอนกรีตเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ใดอยู่บ้าน คืออยู่บ้านเราก็ได้รับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติที่ว่า อากาศ บริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง บ่มีมลพิษเนาะค่ะ เป็นอากาศที่สดใส อากาศที่ว่า ดีเนาะค่ะพี่น้อง ดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ บ่มีมลพิษบ่มีหยังเนาะค่ะ ได้รับบริกาศ ได้รับอากาศ บริสุทธิ์ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ อันคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง